แล้วก็วันนี้นะคะ พวกเราเดินทางมาถึง EP ที่ 100 แล้วค่ะ
是的，不知不觉中呢，我们也陪伴大家走过了第100期了。相信大家今天也看到了，我们这边呢来到了一个新的朋友 P P。
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเปรมนะคะ วันนี้ก็ดีใจมาก ๆ ที่ได้มาร่วมถ่ายรายการ Chinese Room ใน EP ที่ 100 แล้ว
เฮ้ยเปมถ้าเกิดพูดถึงโชคดีแล้วก็นี่มันต้อง เลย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 แปะแปะเลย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 แปะแปะ
我们为什么要跳这个舞啊？
พี่แนนไหนลองบอกพี่ลีเดียสิคะว่าทำไมเราถึงต้องเต้นเพลงนี้
ก็เพราะว่านะวันที่ 1 แล้วก็วันที่ 16 ของทุกเดือนเนี่ยจะมีการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาล แล้วก็ในช่วงระหว่างรอผลเนี่ยเราก็ต้องแบบว่าการเต้นหรือเสริมสร้างอะไรที่แบบเพิ่มความโชคดีให้เราหน่อย สลากกินแบ่งรัฐบาล
政府彩票，
ถูกรางวัล
中奖。
Welcome to ACU PAY Chinese Room.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ ACU PAY Chinese Room อีกแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ พวกเราเดินทางมาถึง EP ที่ 100 แล้วค่ะ
是的，不知不觉中呢，我们也陪伴大家走过了第100期了。相信大家今天也看到了，我们这边呢来到了一个新的朋友 P P。
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเปรมนะคะ วันนี้ก็ดีใจมาก ๆ ที่ได้มาร่วมถ่ายรายการ Chinese Room ใน EP ที่ 100 แล้วหวังว่า EP ที่ 100 นี้จะทำให้เปรมนะคะ ได้รับความโชคดีหายื่นหายื่นค่ะ
เฮ้ยเปมถ้าเกิดพูดถึงโชคดีแล้วก็นี่มันต้อง เลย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 แปะแปะเลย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 แปะแปะ
我们为什么要跳这个舞啊？
พี่แนนไหนลองบอกพี่ลีเดียสิคะว่าทำไมเราถึงต้องเต้นเพลงนี้
ก็เพราะว่านะวันที่ 1 แล้วก็วันที่ 16 ของทุกเดือนเนี่ยจะมีการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาล แล้วก็ในช่วงระหว่างรอผลเนี่ยเราก็ต้องแบบว่าการเต้นหรือเสริมสร้างอะไรที่แบบเพิ่มความโชคดีให้เราหน่อย
哦，明白了。那所以你们买彩票了吗？
ตั้งหลานล่ะตอนนี้ก็เหลือแค่รอประกาศแล้วก็จะได้เป็นผู้โชคดีคนนั้นแล้ว
งั้นพูดถึงเรื่องนี้แล้วเรายังไม่เคยสอนคำศัพท์เกี่ยวกับหวยเลยนี่ งั้นวันนี้เรามาสอนคำศัพท์เกี่ยวกับหวยกันดีกว่าไหมเผื่อเราจะได้แบบมีโชคดีหรือว่าได้โชคบ้าง จะมีคำว่าอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
那我开始吧。
หวย หวย
彩票，彩票，
หวยออนไลน์ หวยออนไลน์
在线彩票，在线彩票，
สลากกินแบ่งรัฐบาล สลากกินแบ่งรัฐบาล
政府彩票，政府彩票，
เสี่ยงโชค เสี่ยงโชค
碰运气，碰运气，
ถูกหวย ถูกหวย
中彩票，中彩票，
ถูกรางวัล ถูกรางวัล
中奖，中奖，
ไม่ถูกหวย ไม่ถูกหวย
彩票没中，彩票没中。
รางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่ง
一等奖，一等奖。
รางวัลเลขท้าย3ตัว รางวัลเลขท้าย3ตัว
尾号三字奖，尾号三字奖。
รางวัลเลขท้าย2ตัว รางวัลเลขท้าย2ตัว
尾号二字奖，尾号二字奖。
เป็นยังไงบ้างคะกับคำศัพท์ใน EP นี้ไม่ยากใช่ไหมเอ่ย เพื่อนๆลองไปฝึกกันเยอะๆนะคะ ฝึกบ่อยๆจำได้แน่นอนค่ะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากเรียนรู้คำศัพท์เพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย